ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทีมนมัสการพระคุณเชียงราย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกเราเป็นทีมนมัสการที่มารับใช้พระเจ้าผู้ซึ่งเที่ยงแท้และทรงเป็นอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ มีภาระใจอยากจะหนุนใจกับทีมนมัสการของเรานะคะ หนึ่ง เราต้องรู้ว่าทีมนมัสการรวมทั้ง นักดนตรีนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นคนกลาง คนกลางนี่ทำอะไรให้เราเชื่อมโยง เราเชื่อมโยงพระเจ้ากับพี่น้อง ให้เข้ากันได้ ให้เข้ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเป็นคนกลาง แล้วก็จะนำ พี่น้องของเราเข้ามาถึงหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะ อ่า แล้วก็เราก็สำหรับพระเจ้าพระสิริและ เกียรติทุกสิ่งทุกอย่างอันน่าเป็นของพระเจ้าเนาะ ทุกครั้งเรานมัสการพระเจ้า เพื่อจะให้น้ำพระทัยของพระองค์ได้รับ อิ่มเอมและเพราะฉะนั้นเราก็ทุกครั้งเราก่อนที่นมัสการก็อยากจะหนุนใจว่าหนึ่ง กายเราต้องพร้อมนะคะ เตรียมกายให้พร้อม วันเสาร์นอนเช้าหน่อยเนาะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาอธิษฐานสดใสเนาะ แต่งตัวให้เรียบร้อยอันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ สอง จิตใจของเราจิตวิญญาณของเราต้องพร้อมเนาะ สาม เอ่อ ผู้นำ เอ่อ ผู้ทีมนมัสการการถวายทรัพย์ของเราก็ต้องพร้อมเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเรามารับใช้พระเจ้าปฏิบัติพระเจ้าเนาะ เอ่อ อย่างนึงเราก็เป็นแบบอย่างให้แก่พี่น้องด้วยนะ พระเจ้าเสริมกำลัง สอง ทุกครั้งเรานมัสการ พระเจ้าเราจะ ผ่านทางการนมัสการ เราจะขอให้พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยนะ เราทุกครั้งเรานมัสการเราก็คาดหวังว่าพระองค์พระบิดาจะทรงสถิตอยู่กับเราเนาะ อันนี้เป็น ค่าหวังของคริสเตียนทุกคนเวลานมัสการเนาะ สาม แล้วก็เราต้องมีผู้สืบทอดต่อไปเนาะ ทีมนมัสการก็มีทุมีมีมีผู้สืบทอดต่อไป เหมือนอย่างโมเสสโมเสสนั้นมีโยชูวาเป็นผู้สืบทอดนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทีมนมัสการเราก็ต้องอบรมหรือว่าเสริมสร้างน้องๆที่จะ เตรียมพร้อมให้แก่น้องๆสักวันหนึ่งเราก็ต้องผ่านไปสักวันหนึ่ง เหมือนกับสมัยก่อนอาจารย์แม่ก็นำพี่อาผิงเรียกว่าพี่อังอังเนาะ เอ่อ เดี๋ยวนี้เขาก็ขึ้นเวทีแล้วเนาะ เอ่อ เราก็สักวันหนึ่งเราต้องมี เอ่อ แก่ต้องอยู่ข้างหลังช่วยเหลือ เสริมสร้างเขา เพราะฉะนั้นอยากจะให้เราเสริมสร้าง รุ่นใหม่เตรียมพร้อมอยู่เสมอ อยากจะให้ทีมนมัสการสู้ๆนะครับ พระเจ้าอวยพรค่ะ